ลำกันหลายคันคน
มากลัวหลายเถอะ
อืม
ผู้ใดมักข้าวปุ้นก็ไปกินข้าวปุ้นผู้ใดมักก๋วยเตี๋ยวก็ไปกินก๋วยเตี๋ยว
ผู้ใดมักก๋วยเตี๋ยวก็กินก๋วยเตี๋ยว
เออ
กินข้าวปุ้นหมดแล้วเนาะ
ค่อยจะกินก๋วยเตี๋ยววันนี้
นั่น เอามา100
วิ
ได้ได้ล่ะ
นั่น
นั่นแน่
มา100ค่ากินข้าวปุ้น
ใจถึงพึ่งได้
ถ้วยละ 100บ่
ฮะ
ถ้วยละ100บ่
แม่ถ้วยละร้อย
ป๊าดมันเสียสละปานนั้นติ
ที่กินถ้วยละร้อยที่เอาอัน
มันมักแรง
ไม่อยากกินนานแล้ว
นี้ไหม ไอ้สแตนเลสใส่เลย
เออชามบ่ชามนี่อี
นั่น
แล้วแม่
ด่างนั่นบ่
<laughs> ชามใหญ่อะเออ
แม่คุ้มเลย 100
เออๆบัด
ไหนล่ะ
คุ้มเลย
ยามเฮ็ดแล้วจั่งเอามาซื้อเด้อ
คุ้มเลย100นะ
เอากะละมังมาเลยแล้วก็เอาเงินมาพร้อม
แมน
กะละมังละ 100
โอเค เดี๋ยวไปหาก่อนชุดละ20ซื้อกระมังหน่อย
<laughs> บาทอีบาทมันเสียสละมันมักข้าวปุ้น
แม่น
บาทมัน
ระหว่างข้าวปุ้นกับก๋วยเตี๋ยวเธอมักอันไหน
นี่กินข้าวปุ้น
เพิ่นเลี้ยงน้ำเด้เมื่อคืนนี่เพิ่นเลี้ยงน้ำ
มักข้าวปุ้น เหรอเอ้า
อ่าเขาถูกหวยอ่ะ
นางได้มาจากไหนนางถูกหวยเหรอ
อืม
ถูกปลาไหลหรอกแม่
ถูกเท่าไหร่ล่ะลูก
วันในค่าขนม20 บาทนึง
20 บาทแต่เขาได้ตัวบาทละ100 พุ่นดี
บาทละ 90 บาทเล่น
บาทละ 90
ป๊
ในเว
แม่น
าด
มันบ่อั้นไง
ว่าอันดี
มันบ่อั้น
ได้เท่าไหร่บัดนี้
ได้
ของหนูแม่เมื่อวานนี่ของหนูเขาบ่ได้ค่าหนูเขาได้หนูก็ถือกอยู่
1,800
ซื้อในเว็บ
ได้
อันนี้เขาเน็ตบ่ได้เน็ตเขาบ่ได้เนาะ
1,800 สามตัวซื้อ
แม่นกน้อยเราได้ 15 ใบตัว
มื้อแลงเนี่ยสิซื้อมื้อแลงเนี่ย
แม่นกน่าจะ15ใบ
ซื้อเจ้าสิซื้อ
มื้อแลง
หนูรอมือว่ามือหนู
ตัวใดก็รีบซื้อกับเขา
มื้อ
บ่รอมือ
แม่
แลงหวย
เน็ตว่า
นี่น่ะ
ลาว
มันสิเขาได้บ่
เขาได้บ่นั่นน่ะ
เพราะว่า
เนาะ
สามตัวซื้อ
ตลอดเราตายให้โชค
916ออก906โอ้แต้มเดียวแม่เอ้ย
วันนี้เนี่ยมันจะออก16อะซื้อ
ซื้อ
แมนบอ
ไว้เลยเออ
ซื้อซื้อ
อืม
เพราะว่า16กับ17มันออกใกล้ๆกันหวย
ใช่ไหม
น่ะเสียงอีสาน
ลาว
นั่น
ดีใจกันแซวสะอยู่
พ่อหลอดให้โชคเด้
หวยลาว
พอหลอดให้โชคไปยัง
เล่นหวยลาวก่อนนะ
เพื่อนสาวข้อยถูกหลายปานใดบุ เพื่อนสาวนก
แต่ยังว่าได้ใบอันนั้น15ใบแล้วว่า
โอ
เราพูด
้
ได้15ใบเพิ่นได้ 15 ใบ
โพสต์ลงแล้วเขาโพสต์ลงแล้ว15ใบลอตเตอรี่
นางก็สิถูกอันนั้นอยู่ตั่ว
นี่เบิ่งของหนูมันมุนติ้วๆอยู่ฝั่งเขาบ่ได้
ถูกอยู่ตั่ว
บ่
อ้าว ตำปลาทูแล้วก็ตำเครื่องพริก แม่มแต่หมอ
หัวมินิ
ไปหาหมอใหญ่มาจากใหม่นะเบีย
บ่มี
ว่ามีเลยอะแม่
มันบ่อยู่ใกล้วัดเนาะเราพอเราไปยืมเนาะ
แมน
ไปยืมมอเตอร์ไซค์เขาไปเอาวัด
คันข้อยซื้อข้อยก็สิซื้อรุ่นนี้ข้อยก็สิบ่ซื้ออันใหม่ใหญ่ดอก
ขานไปส่ง
นะ
ขานไปส่งเพิ่น
เอาอยากมาเอาก็มาเอาพระเอ้ย
อยู่ไสเกาะ
ไปยืมวัด
ไปยืมวัด
ไปยืมวัดวัดอยู่ไสล่ะ
พูดวัน
พวกหนูย่าไป 2
2 กิโล
2 กิโล
โล3 โลพอ
ก็ยังว่า 2
3โล
กลับ5 โล
กิโลหนูไป
คัน
วัน
อาบน้ำ
อยู่ใกล้ก็
หนูก็
แล้วเล่าให้
ไปโลด
ไปอาบน้ำมาแล้วเนี่ย2โล3
ฟัง
คันมันใกล้เนาะมัน
โลนะ
คันพูดให้ฟังแล้วไม่ฟังจิให้แต่คนอื่นฟังเจ้าของพูดอย่างเดียว
ใกล้มันบ่ไกลเนาะ
อยู่นำกันโตแย่งกันเลยได้ฝ่ายเดียงก็ฝ่ายเดียงนี่ ถ้าเจ้าลงมันนายกเจ้าสีไหนนาง ฮะ
โอ้ยแมวไม่เล่น
ฮะ
นั่นเลย
ไม่เล่น เล่นแต่การพนันซื้อหวยก็พอแล้วไม่ต้องไปเล่นอย่างอื่นให้มันปวดหัว
เราเอา20 บาทสิ
ซื้อแต่หวยวันที่1กับวันที่15ก็พอแล้ว
เอา20 บาทมี20 บาทพอ
แม่เด็ดปะ
เด็ดออก
ล่างนี้ต้องล่างเลย
เด็ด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 
ปานผักที่หลังผักกะหล่ำ
อ่ะหมดแล้ว
เอามาเข้าหา
ตามเจตนารมณ์แล้วอ่ะ
เดี๋ยวหนูเด็ดไว้ก่อน
ปลาทูหกเข่ง
ปลาทู
สรุปแล้วแม่เอาเข่งหน่อยนี่เห็นเข่งใหญ่
แม่น เข่งน้อยนี่ล่ะมันจั่งนัวคันเข่งใหญ่มันสิบ่นัว
ตัวใหญ่ เข่งใหญ่ตัวใหญ่เด้
เก่งไงมันตัวใหญ่
ตะกี้ตัวละ2 บาทเนาะแม่เนาะ
ตัวมัน
เนาะตะกี้ปลาทูรับมาขายเนาะ
เอาไข่ใบละบาทอย่างนี้เนาะแต่ก่อนเดี๋ยวนี้มันมีที่ไหนล่ะ ใบละ5 บาท เท่านี้โป้ตีนคน
มีแล้วเดี๋ยวนี้ไม่มีแล้ว
ก็ยังว่าหนูขายข้าว
ตัวเดียวก็เดียวตัวเดียวก็ 30 40แล้วเดี๋ยวนี้
ไข่เจียวอ่ะ เอ้ย ข้าว กะเพราไข่ดาวอ่ะ เจ๊ง
ไข่จริง
เจ๊งญ้อนหยังเจ๊งญ้อนเฮ็ดบ่แซ่บ
ไม่25 บาท25 บาทมันแพงมัน ต้นทุนมันไม่ไหวไง
เอกกันเจ้าชอบ
โอ้ย
ต้นทุนมันไม่ไหวไงมัน25 บาทอ่ะ
เขาก็เฮ็ดบ่แซ่บตัวเขาจั่งสิเจ๊งน้อยเขาบ่ซื้อแหม
เอาพริกแกงมาใส่
ถ้ามันแซ่บเขาก็สิซื้ออยู่ตัว เออนี่เด้หั่นใส่แม่หนู
เจ๊งเจ๊งเจ้าของ
พริกแกงมาใส่
หั่นใส่
นี่แหละ
นี่แล้วแซ่บ
เอาบางหันกับบ่ว่าเด้ล้างไป
ลืม หัวแต่เห็น บ่ต้องล้างก็ได้มัน
เพิ่นน่ะ
นั่น
เอาแกะออก
เป็นเจ้าของมันบ่ล้าง
เอาแล้วเอา
เอามาเอามาเด้อ
ไปเอาตามเจตนารมณ์อันไหนใส่เยอะไหมนี่ใส่หมดเลยใช่
เดี๋ยวเอา ตะไคร้ก่อน
ใส่เบิดรถ
ไหม
เดี๋ยวเอาตะไคร้ใส่ก่อนตำตะไคร้ก่อน
บ่ใส่อันนี้ลองเบิ่งคันใส่มันหลาย ใส่แต่อันใหญ่ก่อนอย่า
ก็ซื้อหลาย
ได้หลายๆ
ฟ้าวอันน้อยอย่าฟ้าวปาดอันใหญ่ลอง
เดี๋ยวตำตะไคร้ก่อน
ก็ซื้อหลายขยักแท้
เจ้าของมันบ่ล้าง
คิดว่ามันสิบ่พอ เอา ถ้ามันหลาย
ลานั่งเอ้ย
เราก็เอาส่ำนั้นล่ะ
เอาต้นหอมมาจีล่างมา มีน้ำอยู่ทางเหนียวมา เออน้ำเขาก็ได้นั่นเอาใส่คุถังนั่นก็ได้ที่เดียวมันยึดประหยัดประหยัดหน่อย
โอ้ยเมื่อวานนี่ปามนาดละโยนเปิงแล้วเราดม
แหน่มันน้ำอืด
<laughs> อีหยังว่าวัน
แม่คันแม่นอยู่เรือนฉันเอาไปปลูกเด้นี่หัวนี่
โอ้ย
ขิงนี่
เมียนใส่ขี้ดิน
แม่
อยู่เรือนฉันเอาไปปลูก
เจ้าก็บ้านปลูกบ่เกิดผักกระชาย
อ่ะใส่ให้มันเหม็นเติมอีกก็ได้
อ้ายฉันปลูกเกิดดี
โอ้ยใส่มาหยัง
ไอ้
ดี
คนเฮ็ด
หนุ่ยนี่
ดอกหัวนี่
เอาเนี่ย
ค่อยขึ้น
ไปปลูก
มันจะล่างไง
ขาเกิดแตงโกบ้านไหนปลูกบ่ปลูกมีแต่
นี่ งาม
บ่เห็น
ดี
เอาแม่ลำไยจะล่างก็ล่างทั้งนี้ทั้งนี้ไม่มี
ติคนเฮ็ดอันนี้
งามบักคัก
แนวใส่
อืม
เป็นเงาเป็นเงาขึ้นแต่มันอยู่บ้านฉันเอาไปหมดแล้วนะ
ผักก็กี่เพลงอยู่เด้เนาะ
เพิ่นว่าแพงเดะว่าแต่มีเงินซื้อ
ก็ไม่เห็นพี่ปุบปับว่ะ
อยู่บนรถบัส
เอาไปเสริมเย็น
ใจลงมาเป็นบ่
แพงบ่นี่แต่ผักก็ 200แล้วนี่
ละ
แม่นอยู่ผักเพลงนี่เดียว
ถั่วงอกก็บ่มีถั่วงอกเบิดพะนะประเทศอันนี้เขาเจ้าว่ามันขายดี
ตลาดใหญ่ใหญ่
ไป3 4 5ล้านบ่มีจักร้าน
เขาขายตั้งแต่ตี 4ก็บอกมันเลยหมด ตลาดสดเขาน่ะ
มื้อนี้คนกินมื้อวานคนเล่นเด้มื้อนี้คนกิน
เทพริกแกงให้หน่อย
ใส่หมดนี่นะใช่
คนเมื่อยเล่นสงกรานต์เขาเจ้าก็เลยมาเฮ็ดอันนี้
เลย
เขาเจ้าก็เลยมาเฮ็ดข้าวปุ้นมันก็เลยขายดี
มีน้ำ
แม่ต้องไปขายโอ้ยแม่ต้องไปขายข้าวปุ้นเด้
ขวดผ้าใส่รถ
บ่คร้านเฮ็ดให้คนกิน
น่ะ
เอา
เอา
แม่
เอา
เฮ็ดแซ่บ
บัดเวลาทำอย่างกันนี่คือยังทำ
เอาเด็ดเด็ดควรเด็ดควร
คันเฮ็ดแซ่บก็ยำ
เอากระยามก็ขายดีได้ล่ะ
มาใช้เราเฮ็ดอีกขี้คร้าน
เอา เขามาเฮ็ดขายเนาะ
เอออยู่บ้านไป
เมิดไปแม่เมิดแล้วก็คือบ่เฮ็ดอีกแม่
บ่ ขายดอกบ่ขายดอกย้านรวยย้านรวยย้านรวยบ่ต้องมาบอกแม่ดอก
แม่ปีวงเดี๋ยวหนูไปขายซอย
บ
อยู่บ้านพัก
่ คร้านแล้ว คันไปขายข้าวปุ้น
เปิดร้านอยู่นั่นเลย
ขายข้าวปุ้นกูบ่มาลำดอกขี้คร้าน
สิไปหาขายเกือบแล้วเดี๋ยวนี้ กินพยาบังไว้น้ำเยลำไยแล้ว
ทิ้งไม่ได้ดอก
ดูแลเอาเด้อ
ดูเชิงก็จะทิ้งไม่ได้ดอก
เด้อ ดูแลเอาเด้อ
น้ำผู้ใดนั่นน่ะเอามากินดูเพียงน้ำเปล่าน้ำอย่างนั้นนะนางน้ำไผ่
เบิ่งหนูจ้องบักวีเราเด้เนี่ยแม่ลำไย
น้ำแม่
ฮะ
เอามาให้แม่
หนูจ้องบักวีเราเด้
ให้ยาย
บ่แม่เอาจักน้อยแม่บ่เอาหลายดอก
ลำไยเนาะ
อิหยัง
มา
เอาให้เลากินโลด
ของกินแม่เอามาโลดบ่ต้องไปถามดอก
อืม
ให้กินโลดคันชาติต้องการ
แม่เราบ่เกี่ยงดอก
ชาติ
หนูก็แกล้งถามไปอย่างนั้นแหละเออ
ชาติต้องการก็ให้นางไปโลด
เดี๋ยว ก็รู้อยู่แล้ว
ไปซื้อยากับบ่ซื้อยาไม่ให้กันยาพารา ในรถมีบ่จัก2 เม็ดในเรื่องมะเร็ง
โอ๊ยแต่ไปย่างหาซื้อ น้ำขวดก็ยากแม่เอ้ยเทิงแดดร้อน เมื่อยล้ามันหลายร้านเอาไปจูกหาจูกอีกก็ไปหาโฟมอีกคนละร้านอีกมันบ่แม่นซื้อร้านเดียวกันเที่ยเดียวเดะมันไป
หนูก็ตอบเจ้าเอาเอง
แม่น
ย่างหลายร้านบัดนี้มันปวดหัว
แม่ตะกี้
สะละแหน
ข้อยจะว่าได้ซื้อร่มคันหนึ่ง
จับแล้วมันเป็นยังไงมีมันซาฉีดินซาฉีดอนบ่
ไปซื้อร่มคันหนึ่งอั่นเพราะว่าอั่น
ไปล้างเด็ดแล้วก็ไปล้าง
บ่มีร่มกางมันร้อนแดด
น่าที่มันท่านได้เด็ดน่ะยังล่างมันยังค่อยนั่นไปซ้ำเด็ดเห็นบ่ค่อยออกเลย
สูมาซ่อมสิ่งหยังเนี่ยฮะ ไอ้สิ่งมาซ่อมหยัง
เฮ้ย ไม่ต้องมามองเลย รู้จักกันเหรอเราอ่ะ นั่นน่ะ กี่มันเห่าทางนู้น มันเลยชินแต่มันไม่เห่าแหละ
หมู่เดียวกันติ
ตอนแรกมันไม่รู้ไงว่าอยากใครเป็นอะไรอย่างเงี้ยมันเห่า
คนมาหลาย
พอมันเห็นแล้วมันเลยมันขี้เกียจเห่ามันเหนื่อย
ได้อย่าไปเฮ็ดแบบนั้น ให้มัน
เป็นคนเอาไป
ๆเจ้า
เฮ้อนั่นเอาเลยเห็นบ่
กับผู้บ่า ว
มีถุงยางบ่เอามาตักอันนี้ออกเอาโคกไปไว้ให้เพิ่นเที่ยเพิ่นตำบักหุ่ง
ทายมัน ทักทายมันทักทาย
เอาคกเข้ามาหนีเข้ามาสิ
ใช่ เราต้องไปล้างไว้ให้เขาเขาตำมะละกอนี่
เออแล้วๆก็เอาไปให้เขาโลด
อืม
นี่เด้
เอาใส่ถุงไว้เลย
อันนี้ทับพี่คั่วด้วยนี่
แม่น ไสล่ะถ้าพี่เราก็เอามาติล่ะ
อยู่ใส่
เดี๋ยวไปเอามา
เดี๋ยวให้นาง
เออ
มันไอ้นี่เขาลงของแล้วแหละหยิบง่ายแล้วแหละ
นุชไปเอา
อืม
เมื่อกี้เขาลงยังไม่ลงของ มันคาตู้ โซ่มันตันอยู่
ที่เราก็มา
เดี๋ยวหนูจะไปเอาสาดหนูมาปูดอก
ข้อยก็ว่าสิซื้อฮอดเตาแก๊ส เตาแก๊สปิกนิกกันล่ะเตาแก๊สปิกนิกที่บ้านเขาใส่กระป๋องนั่นไหมเขาใส่แก๊สกระป๋องนั่นไหม มาฮอดมันจั่งบ่ได้ท่าสายไฟ
โอ้อันเตาอันนั้นอันเตาแก๊สกระป๋องน่ะ
เออ
อยู่โลตัส300กว่าบาทนึง
อืมนั่นล่ะข้อยสิซื้ออันนั้นล่ะบัดนี้ไปย่างโอ๊ยบ่มีจักร้านเขาว่ามันอยู่พูนก็เลยโอ๊ยบ่ได้บ่พ้อก็เลยมื้อเดี๋ยวบ่ได้ซื้อมื้อนี้ก็สิซื้อมื้ออื่น ซื้อเตาแก๊สซื้อหม้อ
มันยากก็ตำพริกกันแกะปลาทูก็ตีนไก่เท่านั้นแหละ
ออก ฮะ เออบ่อีปิกนิกบ่มีหม้องเมี้ยนแหมลูก
สำเร็จแล้วตัวที่ อืม
แม่เอาความสะดวกสบายที่ว่า ถ้าตัวนั้นนี่มันสิเอาตั้งหม้องชั้นข้างๆได้
ข้าวเดียวก็แก๊สเบิดแก๊สเบิดเลย
เออ
อันแบบนั้นหมดไวนะ
หมดไวเออ
บ่ทันได้ต้มพอหม้อน้ำยาที่สุก
อันนี้มันหาหม้องเมี้ยนยาก
รถไอซิดอันนี้
รถบักซิดก็สิยากหลายอย่างนำมันอีก
หลายตีนอยู่หรอก
ตั้งแต่อั่นถ้วยชามหม้อแหกแตกกระโปนี่เอาให้มันเอาไปเก็บไว้เสียเบิดแล้วเดี๋ยวนี้บ่เหลือจักอย่าง
แม่น
เบิดซุแนวเทิงมีดพร้าหลาเหล็ก ซื้อให้เบิดซุแนวแต่ว่าบ่เหลือ
มันบ่แม่นดอกคนยืมไปมันบ่มาส่ง
อืม
ต้องติดตามถ้าบ่ติดตามมันก็บ่
แล้วมันบ่สนใจนำเขาเดะ เขาเอาไปมันบ่สนใจว่าผู้ใดเอาไป
บ่เห็นแตะบูดหรือเอา
รอบแรกหนูต้องไปซิมก๋วยเตี๋ยวก่อน
เตาแก๊สเอาหยัง
เดี๋ยวนี้มัน
กระทะเพิ่นมาก็บ่ไป
กะละมังอั่นสแตนเลสไปเอาเด้อนำพ่อใหญ่โดมเด้อ ลุงนำพ่อใหญ่โดมไปเอามา
คนผอมๆเลย
เออพ่อใหญ่โดมรถบัส
พ่อดม
แม่นหยัง
เอาไปใส่กินเลาบ่ทันได้เอามาส่ง อำนาจเอาไปใส่กิน กะละมังที่ซื้อใหม่กะละมังเทาๆน่ะ
ตอนหนูขายน้ำเด้หนูไปซื้อหลายร้านที่ตายเนี่ย ดีนะอยู่บ้านมันมีร้านขาย ใกล้ๆ หนูสิเอาสาดหนูมาปูนี่แหละ หนูลาคุอันเดียวแหละ เพราะว่า
ผักเอามาล้างก่อนว่าจะพาเอาไปนั่นไปที่ไปดิบเราไปล้างมันบ่เกลี้ยงแหม
ปาดออกก่อนจั่งไปล้างก็ได้
อืม
มันก็ขายเหล้าขายหยังนั่น
เดี๋ยวไปเอาทัพพีกัน
เก็บใส่ขยะไว้เด้อ สำเดียวละตีนกุ้งตีนไก่ก็มันยากแต่ตีนไก่แต่ละต้มตีนไก่ก็สำปรุงเลี้ยวของตัว
เฮ้ยเฮ้ยอย่ามาตอมกันสิยังไม่ตาย
น้ำของอุถังนั้นต้มได้อยู่น้ำสะอาด มาแต่ถังนึง
ล้างแล้วก็เอาแช่ใส่คุถังไว้
เนี่ยพาร้านผักก่อน
ผักมันเด้
เออผัก
เออเอาใส่กูถังน้อยนะ
ผักกะหล่ำแช่ใส่เกลือ
ไปให้นางในซอยซะว่าเนี่ยซอยใส่นี่เลยเนี่ย
อืม เดี๋ยวไปเอาทัพพี
ซอย ฮะ
ไปเอาทัพพี
เอายังไปเอาซอยก่อนซอยผักใส่คุถังไว้เลย
อืม ผักกะหล่ำไหมนะ
เออ
มนต์พระวัดใดมากิน ไปมนต์พระวัดไหนมากิน